สวัสดีครับวันนี้นะครับผม TKGARDEN นะครับผมก็นะฮะวันนี้นะครับก็นะฮะเห็นหลายๆคอมเมนต์นะครับให้รีวิวฟิโลก้านส้มนะวันนี้ก็เลยจัดไปครับฟิโลก้านส้มนะฮะต้องบอกว่าต้นนี้นะครับขุดมาจากโลงศพเลยก็ว่าได้เพราะว่าไม่เคยดูแลชิบหายเลยนะฮะก็ไม่เป็นไรนะครับวันหนึ่งนะฮะมันก็ต้องถ้ามันยังสวยสง่าอยู่แน่นอนนะครับมันแปลว่ามันเป็นต้นไม้ที่ดีนะแล้วก็เหมาะสำหรับมือใหม่ทุกคนเลยนะฮะวันนี้นะครับก็นะฮะ จะมารีวิวฟิโลก้านส้มนะครับหรือในชื่อวิทยาศาสตร์ชื่อว่าฟิโลเดนดรอนครับ billietiae นะฮะ billietiae นะฮะเท่าที่ฟังฝรั่งเขาพูดมานะเอาจริงก็ไม่รู้ว่า pronounce ยังไงนะก็นะฮะฟิโลเดนดรอนนะฮะ billietiae เนี่ยก็หรือว่าเจ้าก้านส้มนะครับได้ความนิยมมากๆเลยนะครับในช่วงนี้นะครับแบบไม่ว่าจะเป็นตัวด่างหรือไม่ด่างนะราคาก็พุ่งๆกันเลยนะเพราะว่าเท่าที่รู้นะครับตัวด่างตอนนี้นะครับใบหนึ่งนะครับเวลาเขานับเป็นใบเนี่ยใบละประมาณไม่รู้นะ 3-4 หมื่น 50,000 แล้วอะไรเงี้ยซึ่งตอนผมเข้าวงการใหม่ๆนะผมจำได้ว่าแบบมันใบละแค่ประมาณแบบ 5,000 อ่ะซึ่งก็นะฮะขึ้นมาถึง10 เท่าก็ไม่น่าเชื่อนะฮะเท่าที่เห็นในข่าวก็ปิดไปต้นละ 1.7 ล้านก็นะฮะเป็นความชอบของแต่ละคนเนาะฮะวันนี้ผมไม่มีตัวด่างนะครับมาพูดเนี่ยแต่ว่าวันนี้จะมาพูดถึงเรื่องตัวธรรมดาดีกว่าครับนะฮะฟิโลก้านส้มนะฮะฟิโลก้านส้มเนี่ยก็ตามชื่อเลยนะครับเขาก็จะมีก้านที่ส้มจี๊ดจ๊าดมากนะครับแล้วก็แบบนะฮะมีความแบบ เขาเรียกว่ามีความแบบ unique เป็นของตัวเองเลยก็คือเรื่องของ petiole ของเขาซึ่งนะฮะมันบวกกับความที่เขาแบบใบยาวนะฮะแล้วก็แบบมีความแบบคล้ายๆม้าเวลาที่แบบ เขาคอตกอย่างเงี้ยมันก็จะมีความเหมือนม้าก็คือมีความแบบสง่างามของเขาเป็นความลงตัวของธรรมชาติหนึ่งสิ่งนะฮะซึ่งใบเนี่ยนะครับสามารถยาวได้มากสุดนะเท่าที่อ่านมาเนี่ยได้ถึงประมาณ90เซนติเมตรก็คือตีไปว่า1เมตรแล้วนี่ยังไม่พูดถึงความกว้างอ่ะก็เพราะฉะนั้นก็น่าจะโหไม่ธรรมดาถูกไหมฟิโลแต่พวกกลุ่มไม้ใบก็ขึ้นชื่อว่า ไม้ใหญ่อยู่แล้วใบไม้ใหญ่ก็นะฮะว่ากันไปนะฮะฟิโลก้านส้มนะครับมีถิ่นกำเนิดนะฮะหรือ native to นะฮะเท่าที่รู้นะอยู่แถวๆในส่วนของบราซิลนะฮะซึ่งนะครับ มีคนเคยไปเจอนะครับแล้วก็เจอเขาเลื้อยอยู่บนต้นไม้ต้นใหญ่นะครับก็เลยให้มันก็เลยจัดมันว่าเป็นในกลุ่มของ epiphyte นะแต่ว่าพอมีการศึกษามาเรื่อยๆเนี่ยเขาก็ไม่ได้ให้อยู่ในกลุ่ม epiphyte แหละแต่ให้ไปอยู่ในกลุ่ม hemi epiphyte ซึ่ง hemi epiphyte ก็คือแบบคล้ายๆ epiphyte ครับก็คือถ้า epiphyte อะคือเขาต้องเลื้อยขึ้นเนาะแต่ว่าถ้าเป็น hemi อะก็คือ hemi เนี่ยสามารถทั้งเลื้อยขึ้นก็ได้หรือว่ามีแบบสมมุติว่านกกินเมล็ดเข้าไปฮะแล้วอึบนต้นไม้อย่างเงี้ยถ้าเกิดมันขึ้นบนต้นไม้แล้วทิ้งค่อยๆทิ้งรากลงมาอย่างเงี้ยก็คือแบบอย่างเงี้ยคือเรียกว่า hemi epiphyte ซึ่งนะครับเจ้าก้านส้มเนี่ยเขาก็ถูกจัดให้เป็น hemi epiphyte เพราะฉะนั้นก็ นะฮะ hemiepiphyte นะฮะก็มันก็เป็นอะไรที่สวยครับแล้วก็เลี้ยงง่ายคืออยากจะมาแนะนำเลยว่าใครที่แบบสนใจฟิโลใหม่ๆนะครับนอกจากเจ้าฟิโลพาราโซแล้วเนี่ยไอเจ้าก้านส้มเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคำตอบที่ดีเพราะว่าคือผมไม่แน่ใจเรื่องราคานะตอนนี้นะว่ามันสูงแค่ไหนกับขนาดต้นเท่าไหนเท่าไหนอะไรเงี้ยแต่ว่าต้นที่ผมได้มาเนี่ยเมื่อประมาณปีที่แล้วเนี่ยต้นนี้ได้มาประมาณ800ซึ่งมันไซส์เล็กมากก็คือต้นเนี่ยเล็กแค่นี้แบบเล็กเล็กกว่านี้เยอะนะฮะแล้วผมก็เลี้ยงทิ้งๆมาจนมัน โตได้ขนาดนี้ซึ่งก็ต้องบอกว่ามันก็ไม่ธรรมดานะกับเจ้าสิ่งนี้คือเขาทนมากนะครับน้ำผมก็ไม่เคยลดให้แต่หมอกนะแต่ว่าผมเลี้ยงแขวนด้วยซ้ำก็คือถ้าเลี้ยงแขวนอย่างเงี้ยความชื้นมันก็ยิ่งน้อยป่ะถูกลมพัดไปฉะนั้นแบบมันก็เป็นอะไรที่ค่อนข้างตอบโจทย์นะถ้าเกิดว่าไม่ต้องแบบไม่ได้มีเวลามากเงี้ยบางทีลืมรดน้ำเงี้ยคือไม่ต้องกลัวเขาเลยคือเขาค่อนข้างแข็งแรงในตัวเขาเองอะนะฮะมาพูดถึงเรื่องของการปลูกบ้างคือเครื่องปลูกเนี่ยมันใช้ง่ายๆเลยก็คือใช้ถ้าเกิดในสวนบ้านผมเนี่ยฟิโลมิกซ์ของผมก็คือจะใช้กับมะพร้าวสับเล็กแล้วก็ใช้เพอร์ไลท์นะฮะแล้วก็ใส่ปุ๋ยออสโมโคสคือแค่นี้เลยถ่านเถื่อนก็ไม่ได้ใส่นะครับเพราะฉะนั้นมันแบบค่อนข้างง่ายมากนะฮะแล้วก็แบบทนมากคือ เขาเรียกว่าอะไรแบบสู้แบบหลังชนฝามันก็ยังไม่ตายอะไรเงี้ยคือเขาแบบเอาตัวรอดของเขาแบบเก่งมากนะเพราะฉะนั้นแบบ หน้าแบบมือใหม่หรืออะไรอ่ะคือใครที่แบบสนใจฟิโลนะผมว่าเนี้ยเป็นหนึ่งใน must have แน่นอนนะฮะแม้แบบ ต่อให้คุณมีตัวด่างแล้วอ่ะบางทีคุณก็ต้องแบบเก็บ original ถูกไหมก็จัดไปนะฮะตัวธรรมดานะฮะแต่อย่างที่เห็นนะฮะบางทีเนี่ยอันนี้ผมก็จะเห็นว่าเขาก็จะมีใบหลงใบเหลืองบ้างก็อย่างที่บอกว่าไม่ค่อยได้ดูแลกันไปนะครับแต่เขาก็ยังแบบ กัดฟันสู้ของเขามาได้เพราะฉะนั้นก็อย่างที่บอกว่าโคตรเหมาะกับคนที่มือใหม่แล้วก็คิดว่า ซื้อมาแล้วกลัวตายเงี้ยไอตัวเนี้ยไม่คิดว่าไม่ต้องกลัวตายเลยเพราะว่าผมไม่ได้ดูแลอะไรเลยนะฮะ ก็ประมาณนี้แล้วกันคลิปนี้เพราะว่าพูดสั้นๆเพราะว่านะฮะก็ประมาณนี้อะไรแค่ประมาณนี้แล้วเดี๋ยวยังไงผมไปแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ